ສະບາยดีเบิดทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ เนาะ ก็ตามที่ว่าเราวางแผนไว้ก็จะประมาณท้ายเดือนเนาะ พอร์ตนี้ที่จะถอนเนาะ ถอนกำไรก็ถือว่าเราก็ได้กำไรอยู่ก็บ่หลายปานใดเนาะ แต่ว่าคันสิไล่เฉลี่ยแล้วมันก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อย ปลายเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เทกบวกมาอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนาะ จากที่ว่าเราเติมมาในวันที่สี่ หนึ่งพัน เหรียญเนาะ ก็บวกกับ เอ่อ เราเข้าตลาดบ่ค่อยจะโอเคปานใดเนาะ ในการเทรดก็จะมีลบแหน่บวกแหน่เนาะ ตัวนี้จะเป็นบัญชีเทรดเนาะ ที่ว่าเราบ่ได้ซื้อตัวแทนทางใดทั้งนั้นเนาะ อ่า จักหน่อยสิว่าถอนค่าขอกค่าคอมบ่แม่นเนาะ อันนี้จะเป็นบัญชีเทรดแท้ๆเนาะ เติมมา หนึ่งพัน เนาะ แล้วก็เราจะถอนกันมื้อนี้เนาะ เนาะ สังเกตเบิ่งเรา deposit มา หนึ่งพัน เนาะ เรายังบ่ทันได้ withdraw เลยเนาะ เทรดมื้อนี้จะเทรดจะถอนกำไรมันเนาะ ตกอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะ เทจะ ก่อนอื่นเนาะ เทจะเข้าไปในโทรศัพท์เนาะ ไปเอาที่อยู่ของ Binance เนาะ มื้อนี้เทจะถอนเข้า Binance เนาะ ถอนเข้า Binance โอเค deposit อ่า chain B E P ยี่สิบ เนาะ เทจะ copy address ตัวนี้มาก่อนเนาะ โอเค มาเราจะมาถอนกันเนาะ withdraw เนาะ จะได้เสียอยู่ค่าธรรมเนียม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนาะ เราจะได้อยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะ เทจะวางไว้ปึ๊บ โอเค อ่ะ เอา พอดี อ่า คิว อาร์ มันเนาะ เอ่อ สอง เอฟ เอ เนาะ อ่ะ สอง เอฟ เอ มาแพสใส่ อ่ะ withdraw ไป รอเนาะ อ่า เขาถอนผ่าน บล็อกเชน เนาะ ถอนผ่าน smart contract เนาะ ถ้าระบบมันเฮ็ดเวียกให้เนาะ เราก็รอเวลาจักหน่อยเนาะ ในการถอนมันยังขึ้น pending อยู่เนาะ ก็รอทาง Binance เนาะ Binance มันจะมีการแจ้งเตือนอีเมลพร้อมเนาะ แล้วก็แจ้งเตือนทางแอปพร้อมเนาะ เวลาเงินเข้าเนาะ โอ้ แสดงว่าเรายังเหลือเลขงามเนาะ เก้าเก้าเก้า ว่าสิจงทุนใน หนึ่งพัน เนาะ มันปัดเศษไปเนาะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โอเค ตอนนี้ก็ยังขึ้น pending อยู่เนาะ โอเค ตอนนี้ระบบแจ้งเตือนขึ้นมาสถานะสำเร็จเนาะ สำเร็จ เรามารอเบิ่งอยู่ใน Binance เนาะบัดนี้เนาะว่า โอเคเนาะ Binance ก็ขึ้นว่าเราฝากเงินมาเรียบร้อยแล้วเนาะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนาะ อ่ะ เทเข้าไปเบิ่ง โอเคเนาะ ทาง Binance ก็แจ้งมา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด พอดีเนาะ เท refresh หนึ่งนะ เนาะ เทเข้าไปเบิ่งอีเมลบึดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราเบลอตัวนี้ไว้ แต่ว่าทางแอปของ Binance แจ้งมาแล้วเนาะ มีเงินเข้า อ่ะ ก็ถือว่าขึ้นสถานะสำเร็จเนาะ มีแต่ว่านี่เนาะ ยัง อ่า coming อยู่เนาะ อ่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โอเค มาละเนาะ มีแต่ว่าคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อไปที่จะมาถอน เอ่อ ที่จะมาพาขายเนาะ อาจจะลงในมื้ออื่นเนาะ ตอนเช้าเนาะ ที่จะพาหาขาย ยู เอส ดี ที ผ่าน P ทู พี เดี๋ยวที่จะอัดวิดีโอเบิ่งว่า อ่า ปัจจุบันนี้แม่น อ่า เรทมันยังลงอยู่เนาะ สอง เอ่อ สามพันแปดร้อยปลาย เก้าร้อย นี่แหละเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะที่จะขาย อ่า หนึ่งพัน บางเทื่อ อ่า คันว่ารอเบิ่งเรทก่อนเนาะ คันว่าเรทขึ้นเดี๋ยวที่จะขายเนาะ แล้วจะเฮ็ดเป็นคลิปต่อไปเนาะ มาติดตามกันว่าเราจะขายจั่งใดเนาะ เงินโตนี้เนาะ ที่จะเอากำไรไว้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ปลายเนาะ แล้ว อ่า ที่จะขาย หนึ่งพัน เนาะ เหลือปลายมันเอาไว้ซ่อนบิตคอยน์ <laughs> อ่า ท้ายเดือนละเนาะ เวลาซ่อน แต่ว่าบิตคอยน์ก็ยังค่อนข้างสูง เดี๋ยวที่จะตั้งขาย เอ่อ ตั้งซื้อไว้เอาเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ ห้านาทีแล้วเนาะ บ๊ายบาย